เราก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะคลุกฝุ่นทัวร์กี่คนคะวันนี้ยี่สิบรถ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดคนนะคะ
ขึ้นขึ้นมาแล้วสิบเอ็ด ทีนี้เหลือสิบ
ค่ะ โอเค พร้อม
ให้เด็กคนนั่นแหละเขาไปหาที่นอน เพราะว่าเต็นท์มันเพราะเต็นท์เต็นท์เยอะ
โอ้โหโอ้โห
เรามีเปลกันใช่ไหม
ก็ลูกหาบเขาก็
เปลที่เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเต็นท์
ใช้แบบเนี้ย เป็นเหมือน
ใครอยากลองความท้าทายก็ไปนอนเปลคอนโด
เหมือนกระสอบ นี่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 แบบนี้
เป็นไง
ใช่
แล้วก็บวกกับเต็นท์ด้วยเปลลูกค้าด้วย
เคยลองปะ
เอาไปแล้ว สิบ
ถ้าถ้าปลูกปกติ
สิบจุดหนึ่งห้านะ ไปเนินสี่เก้าเก้าเขาจะปล่อยสตาร์ทตรงเนินสี่เก้าเก้านะว้ายหัวหัวหัว เขาจะเมานะคะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปถึงพันสามเท่าไหร่คะ
ไม่เลย
พันสามหกวะ
ช้าง ช้างแบบแบบช้างลงจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ข้ออ้างนะขา
ความสูงเท่าไหร่นะคะพี่ ความสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะ
ที่นี่เหรอครับ
จากพันสาม
พันสาม
พันสามจากสี่เก้าเก้าใช่ไหมคะขึ้นไปโอเค
ใช่ครับ
สี่เก้าเก้าห้าร้อยขึ้นไปพันสาม
แกพูดออกมาเลย
ระยะทางประมาณสามกิโลเมตร ว้าว โอ้โหชันชัน
สุโขทัยยากนะ
คือข้างบนนี่ชันแล้วดูข้างล่างดิ
เท่าเท่าที่ซาวซาวเสียงกันมานะส่วนใหญ่เขาบอกว่าหลวงสุโขทัยอ่ะยังยาก
โอ้โห โคตรชัน
ทำไมนะ
โหนเป็นลิงเลยตอนนี้
ไผ่ขึ้นใช่ป่ะไผ่ขึ้นหลอกเนินเนี่ยนะ
ท่าเท่มากเลยอ่ะควบกับมีกระทะอยู่ข้างหน้า
เลิงวาดอกก็มี
โอ้
เลิงวาดอกดอกช้างเผือก
หมดยังหมดชันยังสี่เก้าเก้าถึงแล้วจ้าเส้นทางเดินระยะไกลยอดเขาเหมน
มันยังมันยังวัยรุ่น มันยังวัยรุ่นครับปล่อยปล่อยมันแรงแรงมาเลย
นะ ตรงนี้ มีห้องน้ำให้ห้องสุดท้ายแล้วมั้งก่อนขึ้น ก็ถือว่าโอเคกว่าเส้นทางที่ไปรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปีน
โฟบินไปคุยหลวงนะคุยหลวงนี่คือจะเป็นลมอันนี้โอเคค่ะถนนดีมาก โอ้โห เดี๋ยว เอาของลงกันก่อนนะคะแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินขึ้นไปพิชิต ยอดเขาอยู่ไหนเนี่ยมา นี่นะคะลูกหาบเรา ขอบคุณนะคะที่ไม่ได้แยกกระเป๋าออกมาให้
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> กระเป๋าป้าเรานะ <laughs> ขอบคุณมากลูกหาบนะคะเขาก็
พลังใบของแท้
โอ้โหวันนี้แบกไปกี่โลคะเนี่ย
สามสิบห้า
สามสิบห้าเคยมากสุดกี่โลคะ
สี่สิบกว่าสี่สอง
สี่สิบพอแล้วนะกี่ชั่วโมงใช้เวลาสำหรับลูกหาบพี่อะ
ถ้าเป็นน้ำหนักสี่สิบกว่าก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่าเกือบห้าชั่วโมง
โอ้โห ไม่ธรรมดา งั้นเราคงถึงมืดค่ำแน่เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้นะ ไปเดินไหมพร้อมไหม พร้อม <laughs> ให้พร้อมก็ต้องพร้อม <laughs> เดินไปเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
<laughs> ไม่รีบเลยค่ะ
ถ้ากลัวหลงก็รอก็รอคนหลัง
ได้ค่ะ
หรือไม่ก็มองมองหาเชือกครับ มันจะมีเชือกนำทางอยู่
อ๋อ จะมีเชือกนำทางนะคะ
พยายามมองหา
ตรงนี้ห้องน้ำก็ยังใช้ได้อยู่ถ้าใครเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็มีลูกสาวนะคะ อายุเท่าไหร่นะคะลูกสาว
อายุยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะคะ มีลูกสาวเดินเป็นเพื่อนนะ สบาย อากาศดี เขียวขจีเลยนะ เราสตาร์ทกันตอน สิบโมงครึ่งอ่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยก็ มาเลยความชัน ระดับไต่ขึ้นมา เดินกันมา สิบกว่านาทีนะ ก็โหต้นไม้นี่ ใหญ่ๆงั้นเป็นไงบ้างคะ ร้อนใช่ไหม
เอ่อไม่เกินคาดครับ ไม่เกินคาดครับ ยืนรอก่อน
ยืนพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันนะคะ
เรียกเรียกแรงมาก่อนตอนนี้
ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้โห ดูนี่นะคะ เทียบกับ มนุษย์เราแล้วนี่ ใหญ่มาก ไปกันมา ตามกันมา เหมือนอาบน้ำกันมาใหม่ๆเลยนะคะตอนนี้ แต่ว่า ไม่ร้อนนะ แบบไม่ร้อนแดด แต่อบอ้าวอะเนาะ เพราะไม่มีลมผ่านเข้ามาให้เราเลย แฉะกันหมดเลยนะคะตอนนี้เหงื่อนี่เต็มตัว ฮึด โอ้ต้นไม้แบบ ใหญ่ๆ ดูสิ นี่ช่วง สิบนาทีแรกเองนะ ชันมาเลย เออ เขาบอกให้รีวิว ภายในสามวิ โคตรชันเลย ยืนพิงกัน กินน้ำก่อน แต่ว่าสุขภาพยังดีอยู่นะ เขายังไม่งอแง เออคิดว่าตอนเที่ยงก็ จะกินข้าวในป่ากันนะ เที่ยงเราจะกินข้าวในป่ากันนะ
ใช่ค่ะ เราจะนั่งปิกนิกในป่ากัน
มัน ทำไมลูกสาวฉันมีพัดลมแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวติด นู่นนะไต่กันขึ้นมา เห็ดเป็นไม้เลยนะไม่รู้ไม้หรือเห็ด ไปเหอะ <laughs> ไปต่อ เราจะไปหา ที่นั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่นี่เขาบอกไม่มีทาก ก็เลยทำให้ จะต้องมา เขาใต้ ที่ไม่มีทาก แล้วถ้า โอเคเราก็จะไปเขาลูกต่อไปของเขาใต้กันต่อ แต่โดยรวมแล้วก็รู้สึก สบาย อารมณ์สันนกวัว จะว่าไปเขาหลวงสุโขทัยเหมือนจะ มันจะเหนื่อยกว่านะ หรือว่านี้เขา ไม่ได้ฝนตกไง ทุกครั้งเราไปเขาหลวงสุโขทัยเราก็จะเจอแต่ฝนนะ สภาพเราก็เลย หาความสวยไม่เหลือเลย ที่นี่ยัง ยังดูดี <laughs> ต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเลย เยี่ยมไปเราเดินมาสามสิบนาที มองไม่เห็น <laughs> ไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ใช่ตั้งแต่ต้นทางนะคะ
สิบนาทีเองเหรอ
ก็
น่าจะได้โลเดียว
มาถึงจุดนี้น่าจะนะไม่ถึงโลอะค่ะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขา แต่โดยรวมแล้ว ร่างกายของ มะนาวก็ยัง ยังได้ คือไม่รีบร้อนเลย เดี๋ยวเที่ยงก็จะ หาที่กินข้าว ก็เดินเหมือนเราเดินอยู่บนลู่วิ่ง ที่คอนโดนะ มะนาวก็ใช้วิธี เดินลู่วิ่งชันชันอ่ะชันถึงยี่สิบเลย ตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบอ่ะเดินไปประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ต่อด้วย ถีบอะไรเขาเรียกอะไรจักรยานวงรีอ่ะอีกครึ่งชั่วโมง วันหนึ่งสองชั่วโมง วันนี้มาก็ร่างกาย ถ้าไม่พูดออกกล้องนะ ก็ไม่หอบ คุยกับคนอื่นก็ไม่หอบ <laughs> แต่เหงื่อแตกเยอะนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องจิบน้ำไปเรื่อยๆ ก็ตามๆกันมานะคะ ป่าสวย ความชันเนี่ย ชันเรื่อยๆนะ รู้สึกเขาหลวงสุโขทัยจะจะชันกว่า แต่ที่นี่ต้นไม้ใหญ่มาก ไปเราไปกันต่อ อึ๊บ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปสุขภาพของมะนาวยัง very good ก็ก็ ก็ เรียกว่าขึ้นอย่างเดียว ขึ้นไปนะ ไม่มีจุดจบ อึ๊บ ค่อยๆเดินขึ้นไป ไม้เท้าสำคัญมากนะเขาเนี่ย ขาลงเราก็ต้องลงทางนี้นะคะ ขึ้นไปขึ้นไป ลูกหาบก็เบรกกันก่อนนะคะ มีต้นไม้ให้ อันนี้นั่งพักเลยนวดเลยนะ
ไปเจอกันด้านบนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก้าวตรงนี้นะคะตะคริวจะมา
คะ
ฮึบ อึบ
เปค่ะ แล้วก็
โอเค นี่ค่ะ
เนี่ยคนนี้จะนี่นี่ ไม่เจ้าหน้าที่
โอเค ถ้าเราไปหนึ่งจุดสี่นะคะ เราเดินมา หนึ่งจุดสี่ แต่ตอนนี้ เราพักกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันเถอะ
หนึ่งหนึ่งจุดสี่
หา
หนึ่งหนึ่ง
หาทำเล ขอช็อตนั้นอีกทีค่ะช็อตเนี้ย
หนึ่ง
ตึง
คิดว่ารถล้อนั้นมันน่าจะถึงเร็วกว่านี้นะ
ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรหรอก
อืม
เออนั่งเล่น
ประมาณนี้น่าดีละ
นั่งครึ่งชั่วโมง
ได้นอนได้ชมเลย
เนาะ อย่างเงี้ย รีบไปก็ร้อน เพราะยังไงก็ไม่มีที่กางเต็นท์กันอยู่แล้วเรานอนเอียงอยู่แถวไหนอยู่แล้ว ไม่ซีเรียส มากางตรงนี้ไหมหนู
เราลงมากลางนี่กัน
เต็มที่ก็ไปขอเปเขานอน ไล่เขาไปนอนเต็นท์ คือคนละห้าชั่วโมงคนละห้าชั่วโมง
ได้
ผัดกันค่ะ
ผัดกัน ผัดกันเวรยาม ต้องซื้ออีกเหรอเปเนี่ยต้องซื้ออีกเหรอฮะถามตรงๆ ไม่ไหวแล้วมั้ง
เปจีนครับ
นะ
จบสุด
ไม่มีคำว่าพออ่ากินไป รู้สึกจะ ติ๊กต็อก จะไม่แพงด้วย เอา เอาอาหารออกมาโชว์กัน นี่ฝันเป็นจริงละได้มาปิกนิกอยู่ในป่า
อุ้ยเขาให้ไก่ทอดมาด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเดินกันมา หนึ่งจุดสี่ เราก็มาฉลองชัยชนะกันตรงเนี้ย <laughs> ซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่าอีก หนึ่งจุดสี่ เองเนาะจะรีบไปทำไม ยังไม่เที่ยงเลย มีเวลาเพียบ จุดรวมพลกินข้าว ฉลองชัยชนะด้วย ไก่ทอด ว้าว